โอเคครับ มาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้ World of Warships มีอัปเดตอะไรบ้าง ตอนนี้มันมีงานเป็นกล่องกาชา collab กับตัว Anime อีกแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นภารกิจคล้ายๆเดิม Special Combat Mission Chain Complete แล้วก็จะได้กล่องใบหนึ่งมีอะไร เราลองไปดู Combat Mission ก่อนดีกว่า นี่มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ เป็นฝั่งตรงนี้ ปฏิบัติภารกิจทั้งหมดในสายให้สำเร็จติดต่อกันก็คือทำเรียงกันลงไปสามขั้นจะได้กล่องหนึ่งใบ ตู้สินค้าพิเศษ แล้วก็อ๋อได้ผู้บัญชาการเรือ ผู้การเรือผู้การเรือเอาแปลเป็นไทยให้มันตรงกับเขาอ๋อทำลายอ๋อก็คือเรายิงยิงเรือทั้งหมดสี่สิบเอ็ดลำอืมก็จะได้ตัวมาเลยเลเวลสิบก็ใช้ได้อยู่ น่าจะมีเสียง voice line ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาไหนลองเข้าไปดูร้านค้าใหม่ซิมันน่าจะมีบอกโอกาสอยู่นะว่ามัน drop เท่าไหร่ ลองเข้าไปดู นี่ก็จะมี หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้เรือพิเศษเหรออุ้ยใช่เหรอวะ หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะตกอันนี้นะบ้า มันก็ดีกว่ากล่องนี้แล้วนิดนึงนะแล้วก็มีโอกาส สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หก นี่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ละแล้วทำไมมันถึง หนึ่งจุดห้า วะ อ๋อ ในนี้คือ หกเปอร์เซ็นต์ เลยรวมกันเป็น หก โอเค หนึ่งจุดห้า กับ หกโหเปิดกันหน้าระเบิด เหลือทั้งหมด สิบ ลำ เฮ้ย มันให้แถมมาเลยนี่หว่า ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเปิดกล่องก็คือจะมีโอกาสได้ทั้งเรือแล้วก็ตัวผู้การเรือเลย แต่เรือมันสวยของญี่ปุ่นอะใช้ได้อยู่ ตรงลายมันนะเป็นแบบเรืองแสงนิดนึงขึ้นเลย เอาอีกแล้ว แล้วก็ หรือของหนึ่งชิ้นจากรายการต่อไปนี้ อ๋อ ก็คือมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ทั้งข้างบนทั้งหมด ก็เอาเรื่องอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เฮ้ย เก้าหมื่น เลยว่ะ ก็ได้อยู่วะเนี่ย ไอตัวนี้เอาไปใช้ เอ่อ reset ตัว skill ของเรา ซึ่งมันก็ใช้เยอะอยู่ เออ ก็ดี แต่มันไม่ได้มีล็อกเหมือนในกิจกรรมอื่นนะสมมันมันจะไม่เหมือนพวกนี้ที่แบบมีล็อกไว้ เปิดครบปุ๊บแล้วก็จะได้ ได้อย่างน้อยหนึ่งลำแน่ๆละมั้งถ้าเกิดว่าเราเปิดไปเลยหรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ โอเค แต่นี่ก็จะเป็นกิจกรรมประมาณเท่านี้นะ นี่มี quest หรอวะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย เป็นแค่กล่องมาอย่างเดียวเลย โอ้แม่งเคี่ยวเอาเรื่อง ไม่มีเลย ก็จะมีแค่ตัวภารกิจที่เพิ่มขึ้นมา อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรเพิ่มไหม แต่เรือเลเวลสิบแม่งเอาเรื่องอยู่อะเชี่ยอืมคือสีแม่งเป็นเรืองแสง โอ้มันจะไม่เหมือนกับอาชูเรนนะที่มันแบ่งเกือบทุกประเทศอะไรเงี้ย อันนี้แม่ง เป็นของญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย แต่ก็ใช้ได้อยู่อะโหห้าหมื่นเลยวะ เท่าไหร่วะ เจ็ดพัน what the fuck <laughs> คือซื้อแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือเล่นยาวๆ เป็นเรือประจันบานด้วย Battleship ใช้ได้อยู่ ก็จะมีเท่านี้เนาะสำหรับ patch นี้ patch หน้าคิดว่าน่าจะเป็นเรือ เรือสเปนหรือเปล่าวะ Armory Container นี่ไม่มีอะไรเนาะ เฮ้ย นี่ไง ตู้สินค้าเสบียง เรือพิเศษ อืม เฮ้ย ถามจริง เลเวลแปดเลยเหรอ ถึงกันยา เชี่ย premium ship เออ นี่ก็น่าอยู่ สำหรับคนที่แบบมาเล่นใหม่ก็คือ นี่อะไรอ่ะ ตู้สินค้า อ๋อ เนี่ยแม่งได้เลย ได้เรือเลเวลแปดหนึ่งลำ แล้วก็เป็นผู้การเรือ เชี่ย แต่ต้องมาสุ่ม เอาเรื่องชิบหาย เฮ้ย อ๋อ ใช่ เออ ก็ว่าอยู่มันมีเหมือนเป็นกิจกรรมของ ผู้การเรือเป็นเยอรมันด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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 ขอเข้าไปดูกันดิ ตู้สินค้า เอ่อ ไหนวะ มันมีชื่อว่าวะ premium ship เอ้า ในร้านค้า โอเค นี่มีกล่องนึง เออ กล่องนี้ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกัน น่าสนใจ ขอดูซิ อ๋อ นี่คือ ศูนย์จุดสี่ เลย โห แม่ง เห็นว่าว่าตรงนี้มันจะได้น้อยกว่าไอ้กล่องกิจกรรมนิดนึง ราคาหนึ่งร้อยเหรอ โอ้โห ใช่เหรอวะ ร้อยเดียวเหรอ อืม เดี๋ยวหน้ามาเปิด ก็คือถ้าเราซื้อ สิบเจ็ด กล่อง มันก็จะนี่ไงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เสียประมาณ หมื่นเจ็ดพัน วัต <laughs> มีเรือทั้งหมด สี่สิบห้า ลำที่เป็นเลเวลแปด เชี่ย อยากได้เรือเอเชียว่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกล่องแล้วที่มันน่าจะเพิ่งอัปเดตขึ้นมา เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าในของตัว Legend มันมีอะไรบ้างหรือเปล่า แต่ก็น่าเล่นอยู่นะ ลองดูดิ นี่ไง อ๋อ มี Megadeath อืม โอ้ แต่ถ้าใครดวงดีนี่แม่งได้นะ นี่ไง ต้อง หกพัน อันนี้ว่ะ ราคา หกพัน โอ้ แม่งต้องซื้อก่อนหน้าก่อน โห แม่งแสบว่ะ แม่งโคตรแสบเลย ก็คือสรุปคือต้องเสีย หมื่นเจ็ดพัน นี่แหละ เราจะได้ เอ่อ เรือเลเวลแปดแน่นอนหนึ่งลำ แต่ไปสุ่มอีกทีหนึ่งเท่าไหร่วะ สองพัน สองพันสี่ห้าสิบ ซีดเลยว่ะ แต่ว่าเรือมันก็ ก็สุ่มนะ หนึ่งในสี่สิบห้า ได้เลเวลแปดมันก็คือเล่นได้เลย แล้วก็มีผู้การเรือให้ปะวะ ใช่ไหม ไม่มีด้วย แต่พวกนี้มันสมัครได้อยู่แหละ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน มันก็เท่อยู่นะ โอ้โห คือไม่น่าเชื่อว่าแม่งมีตัวเยอะขนาดเนี้ย อืม เอาเท่อยู่แต่ต้องไปดูใน Legend นะว่าแบบมัน พวกนี้เขาจะทำตัวออกมาได้แบบสวยกว่าโอเคก็จะเป็นประมาณเท่านี้สำหรับ patch นี้นะ patch หน้าล่ะ patch หน้าก็คงจะเป็นเรือ เรือสเปนมาอย่างวะมันคงยังไม่เข้ามาเนาะ นี่ไงยังยังไม่เข้ามาต้องรออีกประมาณน่าจะ แป๊บหนึ่งละมั้งเพราะว่าตอนนี้มัน เป็น patch สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ อืม น่าดูเหมือนกันว่าแบบ มันน่าจะเรื่องตอร์ปิโดมั้งใช่ป่าวะ อืมส่วนจอเกาะ ก็จะเป็นเท่านี้เนาะโอเคเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะเอาของ Legend มาให้ดูถ้ามันไม่ได้ต่างกันมากนะโอเค อาจจะเอาเอาลงมาด้วยโอเคก็เอาไว้เจอกันครับใน World of Warship คลิปต่อไป